สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับมื้อนี้คือเก่าพี่น้องมากินข้าวมื้อนี้ได้เมนูพี่น้อง จุซอยจุพี่น้อง มื้อนี้มีสุกนำนะครับมื้อนี้มีสุกนำ มีสุก ก็ เป็นเมนูยอดฮิตนะพี่น้องเนาะ มาครับแซ่บๆนำกันครับแต่ว่าข้าวเที่ยงหรือข้าวหยังบุบ่แม่นข้าวเที่ยงดอก คันว่าข้าวเที่ยงมันก็ นั่นแล้ว โอ้แจ่วสุดยอดเลยพี่น้องขออนุญาตใช้ช้อนเด้อพี่น้องเด้อ ผักนี่ต้นหอมไม่ได้มะระพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้อง นี่ได้ หมากมะระนะครับ มะระขี้นก สุดยอดเลยครับ <coughs> มามาพี่น้องมาครับ จัดให้ตามคำขอเลยพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเนี่ยครับพี่น้อง แจ่วสุดยอดเลยพี่น้องแจ่วเพีย ผมมันก็ห้อง <coughs> วันนี้มี ลวกจิ้มพร้อมพี่น้องมื้อนี้ สุกพร้อม แม่บ้านเพิ่นบ่กินดิบ สดๆเลยพี่น้อง สำหรับ FC เฮา กินยามใดก็แซ่บคือเก่า บรรยากาศฝนตกพี่น้องเอ้ย ตกมืดมือครับมันเนี่ย ตับกับเนื้อพี่น้อง บรรยากาศดีพี่น้อง โอ้ นี่ยำขาดบ่เนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ